ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน สองปีมานี้ในสถานการณ์โรคโควิดระบาด ก็เห็นคนเจ็บคนตายคนไร้อาชีพเยอะ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เห็นคนไม่ได้ทำหน้าที่ที่ควรทำ เห็นประชาชนท้อท้อ เพราะว่าไม่ได้อยู่อย่างไรไม่มีอะไรจะกินแต่ว่า สิ่งหนึ่งเนี่ย อยากจะบอกท่านทั้งหลายได้รับฟังว่า เกิดมาเป็น ทำมันไป ใจต้องสู้ อยู่ให้รอด สี่คำนี้ขอให้ท่านทั้งหลายที่ดูรายการ ให้ก็จะว่าเกิดมาเป็น คือเกิดมาเป็นคนในสิ่งที่เราเป็นแล้ว ต่อมาก็ในสิ่งที่เราจำเป็นต้องเป็น เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นผู้บังคับบัญชา เป็นอะไรก็แล้วแต่นะ เราเกิดมาเป็นเพราะบางอย่างที่เราเป็นเนี่ย เราอยากจะเป็นก็มี เมื่อเกิดมาเป็นแล้วทำมันไป ไอ้ความรู้สึกว่าทำมันไปเนี่ยมันสำคัญที่สุดนะท่านนะ ไปทำมันไป แล้วทำไปในทางที่ถูกต้องด้วย ใจต้องสู้ ท่านกับอาตมาไม่ได้แตกต่างกันเลยท่าน ไม่ได้แตกต่างกันเลยเพราะพระเนี่ยได้รับส่วนเหลือจากประชาชน ที่เขาถวายข้าวของมา แล้วเราก็แจกกระจัดกระจายไป คณะอาตมาอยู่เนี่ยก็มีคนเป็นโรคโควิดตาย ถามว่ากลัวไหม ก็อธิษฐานอย่างนี้ถ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินจะไม่ใช้อาตมาแล้วเนี่ย ก็แล้วแต่ถ้าจะใช้นะฮะ ก็ให้ใช้ต่อไป แล้วก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะหาวัคซีนให้ชาวบ้านเขาเนี่ย สี่ห้าพัน สี่ห้าพันคนนะท่านนะ เพราะฉะนั้นเกิดมาใจมันต้องสู้ท่านอย่าใจอย่าท้อ อยู่ให้มันได้ จะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม เออ ไอ้ดีแบบที่เคยอยู่เนี่ย ลำบากท่าน แต่ว่า เป็นอย่างที่จำเป็นต้องเป็นสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นจึงขอให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจสี่คำนี้ว่าเกิดมาเป็น อาจจะเลือกเกิดมาเป็น ทำมันไป ใจต้องสู้อยู่ให้ได้ แล้วเราก็จะสามารถปลอดภัยจาก สถานการณ์นี้เมื่อผ่านพ้นไปแล้วโดยตัวของเราท่าน อาตมาย้ำโดยตัวของเรา เราจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ แล้วก็เป็นที่พึ่งครอบครัวได้